ครับผมหลังจากที่เราทำการแช่ข้าวไป สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เราก็มาทำการบ่ม บ่ม บ่มไปแล้ว สอง วันนะครับ วันนี้วันที่สองนะครับ ยังไม่เต็มวันนะครับ ตอนเช้านะครับ เราก็จะมาดูผลงานครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อื้อหือ ลากออกมายาวเลยฮะ นี่แค่แช่แค่ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่ารากนี่ล้นถุงออกมาแล้วครับ โอ้ย ยาวเกิน ยาวเกิน ผมไม่ได้ต้องการยาวแค่นี้ เมื่อวานผมลืมมาดู <laughs> นี่ฮะ อัตรางอกของข้าวของชัดเจนพันธุ์ข้าวนี่ ดูได้เลยนะฮะ งอกทะลุถุงนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะมาบอกว่าข้าวชัดเจนงอกไม่ดีนี่เถียงขัดใจนะครับ <laughs> มันอยู่ที่กระบวนการนะครับ มันอยู่ที่กระบวนการที่ท่านทำนะครับ นี่ครับ รากล้นยาวออกมาทะลุถุงไปเลยนะฮะ เนี่ยแรงๆทั้งนั้นนะครับ อัตรางอกนี่แรงๆทั้งนั้นนะฮะ เนี่ยฮะ ใครว่างอกไม่ดีนี่ผมเถียงนะครับ เถียงขัดใจเลย สำหรับพันธุ์ข้าวของชัดเจนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเบอร์ต่างๆที่ผมได้ทำการแรนดอมสุ่มออกมาจากกระสอบที่จำหน่ายให้ทุกท่านนะครับ แต่ผมก็จะทำการปลูกทดสอบเพื่อเปรียบเทียบเป็น grow out test นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันฮะ